ช่วง Born to be เกิดเกิดเกิด สนับสนุนโดย YOGERT ดัชชี่ อย่าบอกนะว่าไม่ได้กิน
เย้ถึงแล้วครับกับช่วงที่เปิดโอกาสนะครับให้น้องๆได้มาแจ้งเกิดกันนะฮะใครเก่งใครเจ๋งนะครับมีความสามารถดีๆเนี่ยรับรองว่าเกิดแน่นอนครับผมว่าแล้วเนี่ยเราก็ไปดูคนเก่งคนกล้านะฮะที่จะแจ้งเกิดกับ YOGERT ดัชชี่นะครับของโรงเรียนนี้กันเลยดีกว่าฮะไปกันเลย ตอนนี้ผมอยู่กับน้องพราวนะฮะดาวโรงเรียนวัดนวลนรดิศนั่นเองนะฮะน่ารักน่ารักขนาดนี้เนี่ยทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ค่ะทำเยอะเลยค่ะตั้งแต่เป็นดรัมเมเยอร์ถือป้ายกีฬาสีโรงเรียนรำไทยนั้นทุกกิจกรรมค่ะกวาดเรียบเลย
ครับ ฮะ เน่ แล้วทำกิจกรรมเยอะขนาดนี้นะครับได้ประโยชน์อะไรบ้างฮะ
จากปกติเนี่ยพาเป็นคนขี้อายมากแล้วแบบพอได้ทำกิจกรรมเยอะๆเยอะๆเนี่ยพาก็กล้ามากขึ้นจนจนเกิดเลยตอนนี้เอ่อมีเพื่อนทุกห้องเลย
ครับ เน่ เน อ่า เรียกว่าเกิดเพราะว่าความน่ารักสดใสนั่นเองนะฮะ มีวิธีการดูแลรักษาสุขภาพยังไงบ้างครับ
พาหรอพาก็ออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์กินผักผลไม้เยอะๆแล้วก็พาชอบว่ายน้ำด้วยแล้วก็
อืม
อาหารที่มีประโยชน์ของพาทุกวันพาก็จะกิน YOGERT เกิดเกิดเกิด
เน่ มิน่าล่ะน้องพราวเนี่ยถึงได้แจ้งเกิดในโรงเรียนได้แบบนี้นะฮะก็รับไปเลยนะครับเสื้อยืดคนนี้เกิดพร้อม YOGERT ดัชชี่กินให้หน้าเกิดใส่กินกันได้ทุกวันเลยนะฮะรับรองว่าต่อไปนี้เนี่ยเกิดเกิดเกิดยิ่งกว่าเดิมแน่นอนครับผม